เอาทักทายทุกท่านเปิดภาพมาก็ชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร พรุ่งนี้วันออกพรรษาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองไหลมาเทมาร่ำรวย อายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณและสารสมบัติ จงเป็นของท่านทุกท่านทุกคนเถิด สาธุสาธุสาธุเจริญพร ชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธรวันนี้วันโกน วันโกนวันโกน ชาวบ้านมา ทำกวนข้าวทิพย์อันนี้ทำงานทำความสะอาดที่วัด ที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร กวนข้าวทิพย์อันนี้วันนี้อันนี้วันกวนข้าวทิพย์ อันนี้ชาวบ้านชาวบ้านหนองบัวมากวนข้าวทิพย์ กวนข้าวทิพย์ กวนข้าวทิพย์กวนข้าวทิพย์
โอ้ยเขาเขาไปฝุ่น
อ๋อ มากวนข้าวทิพย์นี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่
ว่าท่านเห็นเงินเดี๋ยวปูมันบ่มาส่งบ่นี่
กวนข้าวทิพย์
คือมันนั้นพอดีปูว่าเอาไปสี่ก็ได้เห็นของแล้วว่าสิเลขปูมื้อ
บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธร กำลังสิกวนข้าวทิพย์พี่น้อง ที่บ้าน กำลังกวนข้าวทิพย์ที่วัดป่าหนองบัว พรุ่งนี้วันออกพรรษา วันออกพรรษาพรุ่งนี้เอามีหมาตัวหนึ่งอยู่ด้วย มีหมาตัวหนึ่ง หมาน้อยตัวหนึ่ง วันนี้มากวนข้าวทิพย์ที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบกุสุม ยะโสธร กวนข้าวทิพย์กันพี่น้องกวนข้าวทิพย์ พ่อใหญ่ทั้งศีล
นั่นถามเล่านี่มองที่เกิดเฮ็ดน่ะบ่ต้องไปตามใคร ตามปูมีดน่ะมองที่ได้เฮ็ดน่ะ
วันข้าวทิพย์วันนี้กวนข้าวทิพย์
นั่นเด้ อันกระต่ายแม่นเดียววะ ได้มิ่นเดียวตัวเห็นน่ะแสงเดียวมา
กวนข้าวทิพย์ที่วัด
เจ้าให้พระจันทร์ขูดก้อนกันนะ ขูดโอ้ ว่าเมื่อยเนาะ ว่าได้ขูดอยู่ มันได้ขูดว่าเมียเหรอ
บรรยากาศวันนี้ พรุ่งนี้วันออกพรรษา ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เงินในทองไหลมาเทมาร่ำรวย อายุวรรณะสุขะพละ สารสมบัติจงเป็นของท่าน ครับ มาจากนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไปจะ เจริญ